สิ่งที่จะเกิดกับวันที่ 25 พฤศจิกายน 2567 สิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับ ผู้เกิดวันอาทิตย์ในวันที่ 25 พฤศจิกายน 2567 มีแนวโน้มจะเป็นคนที่สดใส มีชีวิตชีวา และมีความมั่นใจในตัวเองสูงดวงชะตาโดยรวมของคุณค่อนข้างสดใส มีโอกาสที่จะได้พบเจอกับสิ่งใหม่ๆ และประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้น สิ่งที่อาจเกิดขึ้นในชีวิต การงานอาจมีโอกาสได้เลื่อนขั้นหรือได้รับมอบหมายงานใหม่ๆ ที่ท้าทายความสามารถของคุณ การเงินมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภหรือมีรายได้เพิ่มขึ้นจากช่องทางใหม่ๆ ความรักหากมีคู่แล้วความสัมพันธ์จะราบรื่น และมีความสุขหากยังโสดอาจมีคนเข้ามาให้ความสนใจ สุขภาพโดยรวมสุขภาพแข็งแรงดีแต่ควรระวังเรื่องความเครียด ไพ่ที่อาจบ่งบอกถึงดวงชะตาของคุณ The Sun หมายถึงความสุขความสำเร็จและความอบอุ่น อาจบ่งบอกถึงช่วงเวลาแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิต The Wheel of Fortune หมายถึงการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นใหม่ และโอกาสใหม่ๆ อาจบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่นำไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น Ace of Cups หมายถึงความรักความรู้สึก และการเริ่มต้นใหม่ อาจบ่งบอกถึงการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ หรือความรักที่เบ่งบาน คำแนะนำ เปิดรับโอกาสใหม่ๆ อย่าปิดกั้นตัวเองต่อสิ่งใหม่ๆ ที่เข้ามาในชีวิต พัฒนาตนเอง การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะช่วยให้คุณเติบโตและก้าวหน้าในชีวิต ดูแลสุขภาพ การออกกำลังกาย และรับประทานอาหารที่ดีจะช่วยให้คุณมีสุขภาพที่ดี สร้างความสัมพันธ์ที่ดี การดูแลความสัมพันธ์กับคนรอบข้างจะช่วยให้คุณมีความสุขมากขึ้น สิ่งที่ควรระวัง ความใจร้อน ควรใจเย็นและคิดไตร่ตรองให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ ความประมาท ควรระมัดระวังในการกระทำทุกอย่าง สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับ ผู้เกิดวันจันทร์ในวันที่ 25 พฤศจิกายน 2567 มีแนวโน้มจะเป็นคนที่อ่อนโยนมีความรู้สึกอ่อนไหว และมีความเมตตาสูงดวงชะตาโดยรวมของคุณค่อนข้างราบรื่นมีโอกาสที่จะได้พบเจอกับความรักความสุข และความสำเร็จ สิ่งที่อาจเกิดขึ้นในชีวิต การงานอาจมีโอกาสได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับความคิดสร้างสรรค์หรือการดูแลผู้อื่น การเงินมีเกณฑ์ได้รับเงินจากการลงทุน หรือได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง ความรักหากมีคู่แล้วความสัมพันธ์จะอบอุ่น และโรแมนติก หากยังโสดอาจมีคนเข้ามาดูแลเอาใจใส่ สุขภาพ โดยรวมสุขภาพแข็งแรงดีแต่ควรระวังเรื่องความเครียดและอารมณ์ที่ผันผวน ไพ่ที่อาจบ่งบอกถึงดวงชะตาของคุณ The Moon หมายถึงความรู้สึกความฝัน และความลึกลับอาจบ่งบอกถึงการค้นพบตัวเองหรือการเดินทางที่น่าสนใจ The Empress เป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ความรัก และความเป็นแม่อาจบ่งบอกถึงความสุขความรัก และความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต Ten of Cups เป็นไพ่ที่แสดงถึงความสุขความรัก และความสมบูรณ์แบบในครอบครัวอาจบ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่มั่นคง และมีความสุข คำแนะนำ ดูแลสุขภาพจิต การทำสมาธิหรือการทำกิจกรรมที่ชอบจะช่วยให้คุณผ่อนคลาย และมีความสุข สร้างความสัมพันธ์ที่ดี การดูแลความสัมพันธ์กับคนรอบข้างจะช่วยให้คุณได้รับความรักและการสนับสนุน ตามความฝัน อย่ากลัวที่จะตามความฝันของคุณ สิ่งที่ควรระวัง ความอ่อนไหวเกินไป อาจทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดง่าย การพึ่งพาคนอื่นมากเกินไป ควรมีความเป็นอิสระบ้าง สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับผู้เกิดวันอังคารในวันที่ 25 พฤศจิกายน 2567 มีแนวโน้มจะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมีความกระตือรือร้น และมีความเป็นผู้นำสูงดวงชะตาโดยรวมของคุณค่อนข้างสดใส มีโอกาสที่จะได้พบเจอกับความสำเร็จและความก้าวหน้าในชีวิต สิ่งที่อาจเกิดขึ้นในชีวิต การงานอาจมีโอกาสได้เลื่อนขั้นหรือได้รับมอบหมายงานใหม่ๆ ที่ท้าทายความสามารถของคุณ การเงินมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภหรือมีรายได้เพิ่มขึ้นจากช่องทางใหม่ๆ ความรักหากมีคู่แล้วความสัมพันธ์จะแข็งแกร่งขึ้น หากยังโสดอาจมีคนเข้ามาให้ความสนใจ สุขภาพ โดยรวมสุขภาพแข็งแรงดีแต่ควรระวังเรื่องอุบัติเหตุเล็กน้อย ไพ่ที่อาจบ่งบอกถึงดวงชะตาของคุณ The Emperor เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นผู้นำอำนาจ และความสำเร็จอาจบ่งบอกถึงความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน The Chariot หมายถึงชัยชนะความสำเร็จและการควบคุมตนเองอาจบ่งบอกถึงการบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ Ten of Wands หมายถึงภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ และความสำเร็จอาจบ่งบอกถึงความสำเร็จจากความพยายามอย่างหนัก คำแนะนำ พัฒนาความสามารถ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะช่วยให้คุณเติบโตและก้าวหน้าในชีวิต สร้างเครือข่าย การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างจะช่วยให้คุณได้รับโอกาสที่ดี ดูแลสุขภาพ การออกกำลังกาย และรับประทานอาหารที่ดีจะช่วยให้คุณมีสุขภาพแข็งแรง สิ่งที่ควรระวัง ความใจร้อน ควรใจเย็นและคิดไตร่ตรองให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ การทำงานหนักเกินไป ควรพักผ่อนให้เพียงพอ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธในวันที่ 25 พฤศจิกายน 2567 มีแนวโน้มจะเป็นคนที่ฉลาดมีไหวพริบ และมีความคิดสร้างสรรค์สูงดวงชะตาโดยรวมของคุณค่อนข้างสดใส มีโอกาสที่จะได้พบเจอกับความสำเร็จและความก้าวหน้าในชีวิต สิ่งที่อาจเกิดขึ้นในชีวิต การงานอาจมีโอกาสได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารการตลาดหรือการสร้างสรรค์ การเงินมีเกณฑ์ได้รับเงินจากการทำงานพิเศษ หรือจากการลงทุน ความรักหากมีคู่แล้วความสัมพันธ์จะราบรื่น และมีความสุขหากยังโสดอาจมีคนเข้ามาให้ความสนใจ สุขภาพ โดยรวมสุขภาพแข็งแรงดีแต่ควรระวังเรื่องความเครียด ไพ่ที่อาจบ่งบอกถึงดวงชะตาของคุณ The Magician หมายถึงพลังความสามารถและการสร้างสรรค์ อาจบ่งบอกถึงความสามารถในการทำงานและการแก้ปัญหา The Hermit หมายถึงความรู้ปัญญาและการค้นหาความหมายของชีวิตอาจบ่งบอกถึงการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และการพัฒนาตนเอง The Star หมายถึงความหวังความศรัทธาและการสร้างแรงบันดาลใจ อาจบ่งบอกถึงการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ และความสำเร็จ คำแนะนำ พัฒนาความสามารถ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะช่วยให้คุณเติบโตและก้าวหน้าในชีวิต สร้างเครือข่าย การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างจะช่วยให้คุณได้รับโอกาสที่ดี ดูแลสุขภาพ การออกกำลังกาย และรับประทานอาหารที่ดีจะช่วยให้คุณมีสุขภาพแข็งแรง สิ่งที่ควรระวัง ความใจร้อน ควรใจเย็นและคิดไตร่ตรองให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ การทำงานหนักเกินไป ควรพักผ่อนให้เพียงพอ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีในวันที่ 25 พฤศจิกายน 2567 มีแนวโน้มจะเป็นคนที่ใจกว้างมีเมตตา และมีความยุติธรรมสูงดวงชะตาโดยรวมของคุณค่อนข้างราบรื่นมีโอกาสที่จะได้พบเจอกับความสุขความสำเร็จ และมิตรภาพที่ดี สิ่งที่อาจเกิดขึ้นในชีวิต การงานอาจมีโอกาสได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือผู้อื่น หรือการทำงานเป็นทีม การเงินมีเกณฑ์ได้รับเงินจากการทำงานหนักหรือจากการลงทุนระยะยาว ความรักหากมีคู่แล้วความสัมพันธ์จะอบอุ่นและมั่นคงหากยังโสดอาจมีคนเข้ามาดูแลเอาใจใส่ สุขภาพโดยรวมสุขภาพแข็งแรงดีแต่ควรระวังเรื่องความเครียด ไพ่ที่อาจบ่งบอกถึงดวงชะตาของคุณ The Emperor เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นผู้นำอำนาจและความสำเร็จอาจบ่งบอกถึงความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน The Empress เป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ความรักและความเป็นแม่อาจบ่งบอกถึงความสุขความรักและความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต Ten of Cups เป็นไพ่ที่แสดงถึงความสุขความรักและความสมบูรณ์แบบในครอบครัวอาจบ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่มั่นคงและมีความสุข คำแนะนำ ช่วยเหลือผู้อื่น การช่วยเหลือผู้อื่นจะทำให้คุณรู้สึกดีและได้รับความเคารพ สร้างความสัมพันธ์ที่ดี การดูแลความสัมพันธ์กับคนรอบข้างจะช่วยให้คุณได้รับความรักและการสนับสนุน ดูแลสุขภาพ การออกกำลังกาย และรับประทานอาหารที่ดีจะช่วยให้คุณมีสุขภาพแข็งแรง สิ่งที่ควรระวัง ความใจดีเกินไป อาจทำให้คนอื่นเอาเปรียบได้ การรับผิดชอบมากเกินไป ควรแบ่งปันภาระให้คนอื่นบ้าง สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์ในวันที่ 25 พฤศจิกายน 2567 มีแนวโน้มจะเป็นคนที่โรแมนติก มีเสน่ห์ และมีความคิดสร้างสรรค์สูงดวงชะตาโดยรวมของคุณค่อนข้างสดใส มีโอกาสที่จะได้พบเจอกับความรักความสุข และความสำเร็จในชีวิต สิ่งที่อาจเกิดขึ้นในชีวิต การงานอาจมีโอกาสได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับความสวยงามศิลปะหรือการบริการ การเงินมีเกณฑ์ได้รับเงินจากการทำงานที่เกี่ยวข้องกับความคิดสร้างสรรค์ หรือจากการลงทุนในสิ่งที่ตนเองชอบ ความรัก หากมีคู่แล้วความสัมพันธ์จะหวานชื่น และโรแมนติก หากยังโสดอาจมีคนเข้ามาให้ความสนใจ สุขภาพ โดยรวมสุขภาพแข็งแรงดีแต่ควรระวังเรื่องความเครียดและอารมณ์ที่ผันผวน ไพ่ที่อาจบ่งบอกถึงดวงชะตาของคุณ The Lovers บ่งบอกถึงความรักความสัมพันธ์และการเลือกทางแยกในชีวิตอาจมีโอกาสได้พบรักใหม่ หรือความสัมพันธ์ที่มีอยู่เดิมจะพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น The Empress เป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ความรัก และความเป็นแม่อาจบ่งบอกถึงความสุขความรัก และความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต Ten of Cups เป็นไพ่ที่แสดงถึงความสุขความรัก และความสมบูรณ์แบบในครอบครัวอาจบ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่มั่นคง และมีความสุข คำแนะนำ ตามความฝัน อย่ากลัวที่จะตามความฝันของคุณ สร้างความสัมพันธ์ที่ดี การดูแลความสัมพันธ์กับคนรอบข้างจะช่วยให้คุณได้รับความรักและการสนับสนุน ดูแลสุขภาพ การออกกำลังกาย และรับประทานอาหารที่ดีจะช่วยให้คุณมีสุขภาพแข็งแรง สิ่งที่ควรระวัง ความอ่อนไหวเกินไป อาจทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดง่าย การใช้จ่ายเกินตัว ควรวางแผนการเงินให้ดี สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ในวันที่ 25 พฤศจิกายน 2567 มักเป็นคนที่มุ่งมั่น มีความรับผิดชอบ และมีความอดทนสูงดวงชะตาโดยรวมของคุณค่อนข้างมั่นคงมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จจากความพยายามอย่างหนัก สิ่งที่อาจเกิดขึ้นในชีวิต การงานอาจมีโอกาสได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการบริการหรือการช่วยเหลือผู้อื่น การเงินมีเกณฑ์ได้รับเงินจากการทำงานหนักหรือจากการลงทุนระยะยาว ความรักหากมีคู่แล้วความสัมพันธ์จะมั่นคง และน่าเชื่อถือหากยังโสดอาจมีคนเข้ามาดูแลเอาใจใส่ สุขภาพโดยรวมสุขภาพแข็งแรงดีแต่ควรระวังเรื่องความเครียดจากการทำงานหนัก ไพ่ที่อาจบ่งบอกถึงดวงชะตาของคุณ The Hermit หมายถึงความรู้ปัญญาและการค้นหาความหมายของชีวิตอาจบ่งบอกถึงการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และการพัฒนาตนเอง Ten of Pentacles หมายถึงความมั่นคงทางการเงินความสำเร็จและครอบครัวอาจบ่งบอกถึงความมั่นคงในชีวิต และความสำเร็จในหน้าที่การงาน The World หมายถึงความสำเร็จการเดินทางและการเริ่มต้นใหม่ อาจบ่งบอกถึงการบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ คำแนะนำ พัฒนาตนเอง การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะช่วยให้คุณเติบโตและก้าวหน้าในชีวิต สร้างความสัมพันธ์ที่ดี การดูแลความสัมพันธ์กับคนรอบข้างจะช่วยให้คุณได้รับความรักและการสนับสนุน ดูแลสุขภาพ การออกกำลังกาย และรับประทานอาหารที่ดีจะช่วยให้คุณมีสุขภาพแข็งแรง สิ่งที่ควรระวัง ความเครียด ควรหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ การทำงานหนักเกินไป ควรแบ่งปันภาระให้คนอื่นบ้าง สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร